สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คำศรีพาพี่น้องมา กล้าอินทผลัมนะครับพี่น้องได้มาสี่เม็ดนะครับ จากการไปอ่าชมสวนนะครับพี่น้อง ชมสวน อินทผลัมนะครับได้มาสี่เม็ดครับพี่น้อง อ่าคำศรีก็เพาะมาหลาย หลายชุดแล้วนะครับมาสามชุดแล้วนะครับสามชุดแล้วครับ ก็ออกดีครับเนาะพี่น้อง ชุดนี้คำศรีจะลองมาเพาะอีกเทื่อนึงครับเนาะ เพาะง่ายๆครับวิธีง่ายๆครับพี่น้องเนาะ ใส่วัตถุ พวกกระป๋องเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็น ภาชนะเนาะภาชนะ ต่างๆเนาะพี่น้องของเหลือใส่เนาะของใส่ เพาะ นะครับ ก็เอาดินมันใส่นะพี่น้องเนาะก้นก็ต้องปาดจังหน่อยนึงครับพี่น้องนะ เพื่อว่าให้น้ำระบายนะเอาดินใส่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเขาก็ได้ดินมาแล้วนะครับพี่น้อง เขาก็มาเพาะกันเลยครับพี่น้องเนาะว่า เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆเนาะ ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคำสีเพาะทุกปีนะครับ เพาะมาสามปีแล้ว การเพาะ เนาะการกล้าเมล็ดอินทผลัมพี่น้อง ก็บ่ต้องมีพิธีรีตองอหย่างมากมายเนาะครับพี่น้องก็คือ กล้าเหมือน เหมือน เมล็ดผักทั่วไปเนาะเมล็ดต้นไม้เมล็ดไม้ทั่วไป แต่ละว่าแต่ละอย่างก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดง่ายๆเนาะครับพี่น้องเนาะ คำสีลองเบิ่งแล้วก็นึกว่ามันสิยากเนาะ อ่าก็ก็บ่บ่มีวิธีแนะนำพี่น้องเนาะเราได้ดินมาแล้วเราก็ เนาะเอาลงเลยพี่น้องเนาะ คำสีเอาด้านนี้ลงนะครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่าเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์มานะครับ อันผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์มานะครับคำสีเพาะก็คือเพาะแบบวิธีนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็กดลงก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะให้มิดนิดนึง นะครับมิดนิดนึง อันนี้กันนะครับ นะเอาลงให้มิดนิดนึงหรือว่าให้พ่นก็ได้ครับเนาะก็ให้มิดมิดแหละดีที่สุดแล้วเนาะพอเวลาเขารดน้ำนะพี่น้อง มันก็สิยุบลงเนาะก็สิเม็ดก็สิโผล่เนาะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็ได้ กระปุกเนาะครับกระปุกเหลือใส่ กระปุกเหลือใส่นะพี่น้องเนาะก็เราก็เอามา ใส่เป็นประโยชน์เนาะ ดีกว่าถิ่มเนาะที่เนาะ บางอันก็กระปุกเนาะ ผลิตภัณฑ์ต่างก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะสวยงาม เราก็เอามา นี่ได้เนาะมา ดัดแปลงได้ได้สามเม็ดเหลืออีกเม็ดหนึ่งพี่น้อง มาแล้วครับเม็ดที่สี่นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคือกันครับพี่น้องเนาะเพาะคือกันเอาลงคือกันเอาลงเสียบลงเลยครับพี่น้องเนาะ เสียบลงให้มัน มิดดินนิดหน่อยเนาะมิดดินนิดหน่อยเอาดินกลบนิดหน่อยหนึ่ง อ่าเฮาหดน้ำพี่น้องเนาะหดน้ำ หดน้ำแล้วไปตั้งไว้ในร่มนะพี่น้อง หดน้ำแล้วเฮาตั้งไว้ในร่ม น้ำกับน้ำน้ำสระพี่น้องน้ำสระเนี่ยนะครับ หดได้ชุ่มนะพี่น้องเนาะ หดได้ชุ่มเลยเพราะว่าดินเฮาดินใหม่นะ หดให้ดินเปียกนะพี่น้อง แล้วเราก็มาหดซ้ำอีกเทื่อนึงเนาะมือใหม่เนาะมือใหม่เรามาหดซ้ำอีกเทื่อนึงให้ดินอิ่มน้ำมาเถอะ ออก ออกหมดแน่นอนพี่น้อง เรา บ่เฮ็ดหลายปีนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแค่สี่เม็ดเนาะเรามาลุ้นลุ้นเบิ่งพี่น้องว่า ว่ามันสิออกหมดบ่ครับตามที่คำศรีได้เว้าไว้บ่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอินทผลัมนี่ เพาะง่ายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราอยากปลูกเนาะอยากปลูกแล้วเราไปซื้อต้นพันธุ์นี่ต้นพันธุ์แพงเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่สายพันธุ์อีกเนาะ อ่าเพิ่นเพาะมาจากเมล็ดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อายุ ประมาณปีหนึ่งหรือสองปีนี่ก็ต้นละพันขึ้นเนาะพันถึงสองพันถึงพันห้านะครับ อ่าแล้วเราเพราะฉะนั้นเราก็เนาะได้เม็ดมาแล้วเราก็มามาเพาะเอาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันว่ามันสิออก หน่วยบ่ออกหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอย่างต้นนี้นะคำสีคำสีเพาะมาได้ปีหนึ่งนะพี่น้องเนาะต้นนี้เนาะ อ่าต้นนี้ครับพี่น้องเนาะคำสีเพาะได้มาปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งปีที่แล้วนี่นะครับมันเนาะ อ่าเขาก็อยู่ในอันขวดอยู่เนาะในในขวดมื้อนี้คำสีก็สิเอามาลงในอันถังกระบอกนี่เนาะกระปุกนี่เนาะจักหน่อยหนึ่ง ให้เพิ่นอัน ได้ใหญ่อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับสีก็สี เอาต้นนี้ครับต้นนี้อินทผลัมต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้กล้ามาได้ปีหนึ่งแล้วนะครับเพาะมาได้ปีหนึ่งต้นเขาก็สิใหญ่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรเลย อ่างามงามดีนะครับ อยู่ใน อันขวดน้ำเนาะขวดน้ำ คำสีใส่ขวดน้ำขวด น้ำอัดลมทั่วไปนะพี่น้องเนาะ มันตัดตัดคำสีตัดยาวหน่อยเพราะว่าตอนก้าแรกๆน่ะรากเขายาวครับพี่น้องเนาะ รากเขาสิยาวเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้นี่ที่คำสีเพาะไปนะคำสีตัดสั้นๆเนาะดินหน่อยนะครับอ่าพองอกแล้วคำสีก็จะเปลี่ยนเลยเนาะจะเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางเลยเนาะครับอ่าเป็นกระถางใส่ใหญ่นะ อันนี้เขาก็คำสีก็สิย้ายมาอยู่ในกระปุกนี้เนาะพี่น้องเนาะกระปุกนี้เนาะ ให้มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยนึงนะครับ อ่าส่วนต้นที่เหลือเนาะ ที่คำสีเพาะปีที่แล้วเนาะ เพาะปีที่แล้วนี่ รู้สึกว่า เอ่อเพิ่นเพิ่นแน่นแล้วเนาะแน่นกระถางแล้วแน่นแน่นกระปุกแล้วเนาะแน่นขวดแล้วว่า คำสีก็สิเปลี่ยนเป็นกระถางเนาะเดี๋ยวหากระถางมาเปลี่ยนพี่น้อง เพื่อว่าให้เขาใหญ่เนาะจริงๆแล้ว เท่านี้เนาะพี่น้องซ้ำนี่เนาะต้นกล้าซ้ำนี่ก็สามารถที่ลงหลุมได้แล้วลงดินได้แล้วนะครับแต่ว่าคำสียังยังยัง ยังไม่มีโอกาสเนาะเอากลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ กลับต่างจังหวัดเนาะปลูกต่างจังหวัด อันนี้คำสีก็สิตัด ตัดให้เขาออกเนาะครับ บางท่านก็บอกว่า ระวังหากเนาะพี่น้องรากมันนะ พูดถึงรากรากเขารากเขาสิ หลายนะพี่น้อง หลายแล้วก็ยาวขดเนาะอ๋อ คำสีก็บ่ฮู้ว่า บางท่านก็บอกว่าห้ามรบกวนรากเขานะครับ แต่ว่าคำสีเบิ่งว่าเบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเขาเจ้ามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไอ้ ตามสวนเนาะเขาเจ้าขุดล้อมมาเลยเนาะ อ่าระบบรากก็สิตัดไปส่วนหนึ่งเนาะครับเพราะว่ารากเขานี่สิยาวมากครับพี่น้องเนาะ ยาวลึกลงดินหลายเมตรนะครับ เพื่อไปหาอาหารนะครับ รากเขาหนึ่งเหมือนรากมะพร้าวเนาะรากมะพร้าว หรือสิอาจสิ บ่ร้อยนะครับอาจรากรากลงลึกเนาะรากลงลึกเนาะ รากลงลึก อันนี้รากเขาแทบจะแทบจะ เกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงเลยนะครับพี่น้องเนาะเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงเลย อ่าเพราะว่าอยู่ในขวดเนาะในขวดนี้โดนเนาะครับอ่าปีนึงแล้วเนาะ ต้นถือว่าสมบูรณ์เนาะครับพี่น้องถือว่าสมบูรณ์งามนะครับ คำสีก็สิง่ายเนาะง่ายมาอยู่ใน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 นี่นะครับ อ่าเพื่อความสวยงามพี่น้องเนาะ เออเอาไปประดับประดาก็ได้เนาะ ไปประดับประดาก็ได้ ผู้ใดมักประดับเนาะ อ่า เป็นต้นไม้สวยงามก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าคำสีก็สิลองลองเอาใช้ในนี้ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เพื่อความสวยงาม อ่าส่วนที่เหลือคำสีก็สิหากระถางเนาะกระถางใหญ่ๆจักหน่อยเนาะ มาเอามาเอามาเปลี่ยนจากจากขวดนี้เนาะเปลี่ยนจากขวดลงกระถาง เพื่อว่าให้เขาขยายอ่าความเจริญเติบโตได้เต็มที่เนาะ เติบโตได้เต็มที่
เพราะฉะนั้นเราก็ถ้ายังบ่รู้แบบเปลี่ยนขยับขยายให้เขาให้ใหญ่ขึ้นเนาะ
ส่วนนี้เป็นมะไฟเนาะมะไฟป่าเนาะพี่น้องเนาะ คำสีเอามาเอามากาเนาะเอามากา หากเขายาวครับเนาะบ่น่าเชื่อว่าต้นนี้น้อยนึงนะหากยาวเนาะพี่น้อง ทะลุออกมาเลยนะคำสีลองเบิ่งเนาะดึงลองเบิ่งทะลุออกมาเลยนะ อันนี้เป็นมะไฟเนาะอ่าวิธีการเพาะมะไฟก็คือว่ามะไฟนี่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเขาจะเป็นเม็ดสีชมเป็นเม็ดใบโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะเม็ดใบโพธิ์เวลาเขาสิเอาเม็ดมามาเพาะเนี่ยเขาก็ เนาะร่อนไล่เมือกเนาะเก็บเมือกนะทำความสะอาดเมือกเขาออกให้หมดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพื่อบ่ให้เชื้อราเนาะอ่าเกิดขึ้นเนาะครับพึ่งพึ่งจังหน่อยบ่ต้องตากแดดพี่น้องบ่ต้องตากแดดแดดตากแดดบ่ต้องตากแดดพี่น้องเนาะอ่าเม็ดสำหรับเม็ดมะไฟนะผู้ใดอยากกล้ามะไฟเพื่อนๆอยากกล้ามะไฟนะครับมะไฟป่าหรือว่ามะไฟหวานนะครับ คำสีก็กล้าอ่ามะไฟป่าเนาะมะไฟป่ากับอันมะไฟหวานนะครับ อ่าไฟสอง สองสายพันธุ์เนาะอ่าเพื่อเอาไปปลูกเนาะปลูกให้คำสีนะครับคำสี อ่า อยากปลูกเนาะอยากปลูกอ่า อ่าบางคนก็ว่ามันไปซื้อเอาก็ได้ต้นตอนมีเยอะแยะไปเนาะ <laughs> หรือทาบกิ่งหรืออหย่างในโตไว้ได้กินหมากไว้แต่ว่าเมล็ดเนาะพี่น้องเขาปลูกแล้วก็ ต้นมันแข็งแรงนะทนทานนะครับพี่น้องถ้าเป็นหมากหรือว่าติดหมากเนี่ย ดกแน่นอนเนาะพี่น้อง อืม ได้กินโดนเนาะพี่น้อง คำสีก็เลยลองเพาะเบิ่งอันการเพาะเนาะของอัน มะไฟก็คืออันเป็นรูปใบโพธิ์เนาะเขาก็เอารูปอ่าสามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมรูปปลายแหลมนะพี่น้องเนาะเสียบลงดินเนาะเสียบลงดินนะครับเวลาเขาเพาะอันนั้นคือหากเขาสิลงไปเลยเนาะคำสีบ่รู้เนาะตอนแรกน่ะ เอาทั้งใบโพธิ์ลงเนาะพี่น้องเอาทั้งใบโพธิ์ลงทั้งมันม้วนลงนะครับทั้งใหญ่ลงอ่าพอเวลาเขาออกอะครับ หากเขาชี้ชี้ฟ้าเนาะชี้ฟ้าเพียงหากเขาสิงอลงดินอีกพี่น้องเนาะ <laughs> เออหลายมือนะหลายมือนะ อ่าการเจริญเติบโตอาจสิช้านะพี่น้องเนาะ อ่า คำสีอัน กล้าเป็นสองชุดเนาะสองชุดสำหรับมะไฟครับเนาะชุดแรกบ่รู้ก็เอาลงไปเลยนะครับอ่าพอพอมาเห็นเขาแล้วเอ้ยหากเขาชี้กันฟ้าเนาะก็เลยเลยเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับเอารูปใบโพธิ์เนาะอ่าปลายแหลมลงนะครับพี่น้องปลายแหลมลง อ่าหากเขาสิลงดินเลยแล้วก็ใบเขาจะชี้ขึ้นเลยนะพี่น้องเนาะอันนั้นใหญ่ไว้เนาะพี่น้องใหญ่ไว้ ต้นอินทผลัมของคำศรีนะครับต้นหมากไฟนะครับพี่น้อง ต้นหมากไฟนะครับ งามครับเนาะต้นอินทผลัมเนาะ อันนี้ปีนึงครับปีนึงเนาะคำศรีลองใหญ่มาในในกล่องนี้ลองเบิ่งเนาะครับ ออกมาสวยนะครับออกมาในการเลยเนาะพี่น้อง ตัวนี้ได้สองปีแล้วนะครับพี่น้องเนาะ แล้วคำสีเอาไว้ในกระถางนะเอาไว้ในกระถางนะครับ พร้อมที่จะปลูกแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอคำสีกลับบ้านนะ ปลูกบ้านนะครับ อันนี้มีประมาณสิบห้าต้นเนาะสิบห้าต้น คำสีก็หมกไปเลาะป่านี่แหละพี่น้องเนาะ ครับเมื่อนี้คำสีก็ได้พาพี่พาน้องเนาะ อ่าเพาะเมล็ดอินทผลัมลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคำสีก็เพาะมาแล้วเนาะสามรุ่นแล้วนะครับอันนี้รุ่นนี้รุ่นที่สามนะครับพี่น้อง คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะกดเป็นกำลังใจให้คำสีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจมาตลอดครับคลิปนี้ สวัสดีครับ